สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกๆคนด้วยนะครับพบกับผม SeaSonTH Studio เช่นเคยครับ ในคลิปนี้ก็มาเอาใจคนที่อยากได้เกมมือถือแบบเล่นเองกดเองกันบ้างครับ เบื่อจริงๆนะกับเกมที่มี auto เนี่ย รอบนี้ครับผมคัดมาให้ทั้งหมด 10 อันดับเกมด้วยกัน และจะเน้นเป็นเกมที่เล่นแบบฟรีทูเพลย์ครับ ใครที่กำลังตามหาเกมสนุกๆนะ มาดูคลิปนี้กันได้เลย จะมีเกมไหนครับที่น่าเล่นน่าลองกันบ้าง ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เรามาเปิดกันที่เกมแรกกันก่อนเลยครับกับเกม Zenless Zone Zero เกมแอคชั่นสไตล์เกมอนิเมะครับตัวใหม่ล่าสุดที่เพิ่งเปิดให้บริการไปเมื่อกลางปี 2024 ที่ผ่านมา ตัวเกมจะมาในธีมแบบเมืองญี่ปุ่นเหล่านั้นจะได้ออกสำรวจแก้ไขปริศนาควบคู่ไปการต่อสู้ที่มันสะใจ การเล่นเป็นแบบจัดทีม 3 ตัวละครออกทำ combo skill สามารถเปลี่ยนตัวไปมากันได้อย่างอิสระครับเน้นเล่นเองกดเองทั้งการโจมตีการเคลื่อนที่การใส่ skill ต่างๆ ถือได้ว่าเป็นงานค่อนข้างคุณภาพครับ ทั้งกราฟิก Movement Effect Skill ต่างๆ นอกจากนั้นแล้วตัวเกมนั้นยังสามารถ cross-play ระหว่าง PC และก็มือถือรวมถึงคอนโซลกันได้ด้วย ที่สำคัญตัวเกมนี้รองรับภาษาไทยกันมาแบบเต็มรูปแบบครับ เกมต่อไป Wuthering Waves เกมแอคชั่น Open World ตัวใหม่ล่าสุดอีกหนึ่งเกมครับ ที่มาพร้อมกับงานภาพกราฟิกอลังการงานสร้างทรมานมือถืออีกแล้วนะ ใครที่ชอบแบบเกมเน้นเล่นเองกดเองตัวนี้ต้องเข้าไปลองกันดู รูปแบบการเล่นเนี่ยจะเป็นการจัดทีม 3 ตัวละครออกต่อสู้ครับ มาพร้อมกระโดดความแอคชั่นที่มันสะใจ ทั้งการ parry การ counter attack จับ monster มาเป็น skill กันได้ด้วยพ่วงมาด้วย Movement ครับที่ทำมาได้หลากหลายเลย ไม่ว่าจะเป็นการโหนสลิงกลางอากาศ การวิ่งไต่กำแพง สรุปเนี่ยเป็นเกมแอคชั่นที่ทำออกมาได้อย่างสุด งานภาพกราฟิกมาสไตล์อนิเมะทรงนี้อย่างที่เห็นกันเลยครับ ตรงปกกันอย่างแน่นอน รองรับระบบ co-op กันได้ เล่นในทั้ง PC และก็มือถือ หาเกมกราฟิกขั้นเทพเกมนี้ถือว่าน่าเล่นมากๆครับ มากันกับเกม Tarisland นี่คือเกม MMORPG ฟอร์มยักษ์ประจำปี 2024 จากค่าย Tencent ที่จะเต็มทั้งคลาสอาชีพและรูปแบบการเล่นที่ครบเครื่องเอาใจคอเกมเมอร์สายเก็บเวลกันแบบขั้นสุด จุดเด่นภายในเกมนี้ครับ คืองานภาพกราฟิกของเขาเลยจะมาแบบ art fantasy งานนั้นโคตรจะดูดีครับ ภาพสวยเกินเอาเรื่องมากๆ รวมถึงคลาสอาชีพเนี่ยก็จัดเต็มไม่แพ้กราฟิกเลย เพราะว่ามีหลายคลาสให้เราได้เลือกเล่น ส่วนในเรื่องของ gameplay เนี่ยก็มีทั้งแบบตะลุย dungeon ล่าบอส map กว้างๆครับ รวมไปถึงไลฟ์ skill ครับของก็ใส่กันมาแบบครบถ้วน อีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจสายกดเองตีเองครับ เกมนี้เล่นเอง pure ๆไม่มี auto เดิน quest เองทำอะไรเองทั้งหมด ตัวเกมนั้นรองรับการเล่นข้ามแพลตฟอร์มทั้ง PC และก็มือถือ รวมไปถึงมีภาษาไทยกันมาให้แล้วครับ มากันกับเกม Cookie Run Tower Adventures เกมมือถือ Action Adventure จาก Cookie Run นั่นเองครับ ที่ในภาคนี้เปลี่ยนมาบุกหอคอยกันดูบ้าง โดยตัวเกมจะเน้นการตะลุยด่าน แก้ไขปริศนาตามหอคอยต่างๆ ส่วนโหมดการเล่นก็ถือได้ว่าจัดกันมาค่อนข้างหลากหลายเลย ทั้งโหมดเนื้อเรื่อง การลงดัน ล่าบอส และที่ขาดไปไม่ได้ครับคือการเปิดกระป๋องสุ่มหาตัวคุกกี้ใหม่ๆ แม้ว่าตัวเกมจะเน้นเล่นคนเดียวเป็นหลักครับ แต่ก็ยังมาพร้อมกับโหมดการเล่นที่สามารถจอยกับเพื่อนกันได้ เช่นการต่อสู้ตะลุยด่าน หรือเป็นการช่วยกันตีบอส มาในมุมมองจากด้านบนแบบนี้กันเลยครับ งานภาพกราฟิกคงความเป็นเอกลักษณ์ใส่ความน่ารักแบบจัดเต็มตามสไตล์ของ Cookie Run ภายในเกมรองรับภาษาไทยกันมาอีกเช่นเคยครับ เกมถัดมา Evil Lands เกมมือถือ Action RPG Open World โคตรจะคลาสสิกครับ เกมนี้ถือได้ว่าเปิดให้บริการมานานมากๆแล้วบนมือถือ ผู้เล่นจะได้ออกผจญภัยล่ามอนสเตอร์ เก็บเวล ตีบอส บนโลกแฟนตาซี อย่างที่บอกแล้วครับเกมนี้เน้นความคลาสสิกเพราะงั้นตัวละครนั้นก็จะมีอาชีพให้เลือกไม่เยอะพอสมควร เอาไปแบบพอประมาณครับ เช่นนักรบ นักธนู หรือจะเป็นจอมเวทอะไรแบบนี้ครับ แล้วก็ map เนี่ยทำออกมาได้กว้างถึงใจจริงๆ ส่วนงานภาพกราฟิกเนี่ยมาแบบกลางๆครับ เน้นความคลาสสิกค่อยๆเล่น ค่อยๆแก้ไขปริศนากันไปครับ ใครอยากสัมผัสเกมเก็บเวลสไตล์ยุคคลาสสิกครับ ลองดูเกมนี้ไม่ผิดหวังครับ จัดกันต่อด้วยเกม Punishing Gray Raven เกมมือถือ Action RPG สไตล์อนิเมะที่จะมาแบบธีมไซไฟ ซึ่งจุดเด่นของเกมนี้อยู่ที่งานกราฟิกคุณภาพสูง ที่เรียกได้ว่างานดีมากๆ ส่วนระบบการต่อสู้นั้นจะเน้นความรวดเร็วกด combo skill โดยเราจะได้โชว์ฝีไม้ลายมือในการกด combo skill นะครับบวกการเคลื่อนที่ที่พลิ้วไหว นอกจากนี้ยังมีพวกของระบบหอพัก สามารถตกแต่งแล้วก็ craft ของแต่งกันได้ด้วย และอย่างหนึ่งครับคือเรื่องราวที่เต็มไปด้วยความท้าทายให้ได้น่าติดตามการอยู่เต็มไปหมดเลยสำหรับใครที่เป็นคอเกมสไตล์แอคชั่นครับอยากได้ภาพอนิเมะคุณภาพสูง เกมนี้ถือว่าพลาดไม่ได้จริงๆครับ มาต่อกันด้วยเกม Dark and Light Mobile หลังจากที่คิมิล่าแลนด์ครับปิดตัวกันไปเกมเอาชีวิตรอดทรงนี้ก็หาได้ยากขึ้นจริงๆใช่ไหมล่ะครับ และสำหรับ Dark and Light Mobile ในเวอร์ชันนี้ก็จะทำมาแบบ Open World Survival ที่จะพาเราเข้าไปเอาชีวิตรอดจับมอนสเตอร์ท่องโลกกว้างในดินแดนแฟนตาซีกัน detail การเล่นของเขาเนี่ยค่อนข้างละเอียดยิบครับ มีอะไรทำกันเยอะมอบอิสระในการเล่นสูงมากๆ ทั้งการออกสำรวจแผนที่การ craft ของตามหาวัตถุดิบต่างๆ มาเพื่อใช้ดำรงชีวิต ที่ชอบมากๆครับคือระบบการจับสัตว์วิเศษนี่แหละมาฝึกฝนใช้ขี่ แล้วก็ช่วยเหลือในการต่อสู้กันได้ เกมนี้เล่นกับเพื่อนก็ได้ มีเวอร์ชัน PC ครับ ซึ่งในเวอร์ชัน PC เนี่ยภาพสวยจริงๆ และที่สำคัญตัวเกมรองรับภาษาไทยกันมาด้วยครับ มาต่อกันที่เกม Riverfall Tales เกมมือถือแอคชั่นตะลุย dungeon สไตล์ Hack and Slash ที่จะให้เราเดินหน้าฟันแหลกต่อสู้กับฝูงปีศาจและก็ซอมบี้กันแบบดุเดือด ที่น่าสนใจภายในเกมครับ คือการเล่นแบบโคตรจะคลาสสิกจริงๆ เพราะว่าไม่มี auto กดมือกันแบบเพียวๆ จะมาในมุมมองด้านบนแบบนี้เลยครับ เล่นมันเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะ ตัวละครมีทั้งหมด 4 สายคลาสอาชีพด้วยกันครับ แม้ว่าอาชีพเนี่ยจะไม่มีให้เลือกกันเยอะมาก แต่ว่าเราสามารถติดตั้งอาวุธ แล้วก็ skill กันได้แบบ freedom เลย ตัวเกมเน้นเล่นคนเดียวเป็นหลักครับ สร้างทีมที่แข็งแกร่งสร้างตัวละครปั้นตัวละครอะไรแบบนี้นะ จัดว่าเป็นเกมที่ค่อนข้างน่าสนใจใช้ได้เลยครับ ใครที่คิดถึงเกมสไตล์เก่าๆครับ เล่นเองตีเองตะลุยเองแบบนี้ก็ไปลองกันดูได้เลยครับ เกมต่อไป Anima เกมแนวแอคชั่น RPG ที่ใส่ความเป็น Hack and Slash เอาไว้ได้อย่างลงตัว ซึ่งตัวเกมก็ทำมาคล้ายกับเกมชื่อดังอย่าง Diablo กันเลย แถมยังมีรูปแบบการเล่นที่คล้ายคลึงกันมากๆอีกด้วย ถึงแม้ว่างานภาพกราฟิกของ Anima นั้นจะออกแนวคลาสสิก แล้วก็ไม่ได้สวยงามเท่าเกมสมัยใหม่เท่าไหร่นัก แต่ว่าระบบการเล่นของเขานั้นคือดีงามกว่าหลายๆเกมในท้องตลาดเลย ทั้งเรื่องของการอัปเกรดตัวละครคลาสอาชีพ มีการปลดล็อก skill combo ต่างๆ รวมไปถึงการสวมใส่อุปกรณ์และก็บิวสายตัวละครกันได้แบบอิสระมากๆครับ ที่สำคัญตัวเกมนี้สามารถเล่นออฟไลน์แบบไม่ง้อเน็ตกันได้ด้วย หากใครที่กำลังอยากได้เกมเล่นแบบคนเดียวชิวๆครับ ไม่สนใจใครเกมนี้ไปลองกันดูได้เลยครับ ปิดท้ายสำหรับคลิปนี้ครับกับเกม Blood Strike เกมยิงปืนบนมือถือที่มาแรงที่สุดในตอนนี้ครับกับเกม Blood Strike แอดต้องบอกว่าเกมนี้ฮิตมากๆนะ ข้อดีของเขาครับคือมือถือไม่ต้องแรงมากครับ สเปคกลางๆก็เล่นกันได้แบบลื่นๆแล้ว นี่คือเกม FPS Style Battle Royale จากค่ายยักษ์ใหญ่อย่าง NetEase โดยภายในเกมนั้นเราจะเลือกตัวละครที่ชอบพร้อมอาวุธออกต่อสู้เอาชีวิตรอดในสนามรบอันดุเดือดครับ จุดเด่นคือตัวละครที่เขาทำออกมาได้เท่ถึงทุกตัวนะ และแต่ละตัวนั้นจะมี skill มีสายการเล่นที่แตกต่างออกไป ภายในเกมนี้ไม่ได้มีดีแค่ Battle Royale เท่านั้นครับ แต่ว่าเขายังมี 5v5 Team Deathmatch ให้ได้เล่นกันด้วย gameplay เน้นความรวดเร็วว่องไวเป็นหลักครับ ทุกอย่างเนี่ยไม่มีการรีรอสาย hardcore น่าถูกใจกันอยู่ไม่น้อยแล้วครับ ก็ครบกันไปเป็นที่เรียบร้อยครับ กับเกมมือถือน่าเล่น ฟรีทูเพลย์ไม่เน้น auto ครับรายชื่อเกมทั้งหมดจะใส่เอาไว้ให้ที่ใต้คลิปนี้ครับ กดดูเพิ่มเติมกันได้เลย ลิงก์ดาวน์โหลดก็จัดเอาไว้ให้แล้ว และใครอยากได้เกมมือถือสไตล์ไหนเพิ่มเข้ามาอีกนะครับก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์เอาไว้ได้เลยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยล่ะ สวัสดีครับ